สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวอีสานแฟนเพจสิพาพี่พาน้อง ไป รับชม การเอาแพขึ้นจ้าพี่น้อง พาพี่พาน้องไปรับชมการเอาแพขึ้นจากหนองน้ำเนาะจ้า
ว่าสิลงก็บ่ได้ลงซะ
ตอนแรกเอาแพไปลงไว้พี่น้องว่าสิลงป่าวันอาทิตย์พี่น้อง ค่าแพเพิ่นเก็บ500จ้า สาวอีสานสิพาเดินทางไปเบิ่งเนาะจ้า เอาแพไปลงไว้แล้วอย่างดีจ้าพี่น้อง เลยมีการเปลี่ยนแผนกระทันหันจ้า
เลื่อน
เพิ่นเลื่อนไปบ่มีกำหนดพี่น้อง เพิ่นว่าไข่อะไรปลากำลังวางไข่จ้าพี่น้อง ปลากำลังวางไข่อยู่เพิ่นเลยบ่ให้ลงจ้าเพิ่นเลยเลื่อนไปบ่มีกำหนดจ้าพี่น้องก็เลยสิได้พากันไปเอาแพขึ้นจากน้ำพี่น้อง ไปเอาแพขึ้นมาไว้จ้า สาวอีสานสิพาไป เบิ่งเด้อจ้า ก็บ่ไกลดอกจ้าพี่น้อง อยู่ ในบ้านบ้านนี่ก็ติดโรงงานเหรอจ้าอยู่ใกล้ๆโรงงานจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวอีสานสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะจ้า ไปเอาแพขึ้นมาไว้พี่น้อง เดินทางไปเลยจ้าพี่น้อง บ่ไกลดอกจ้า คนเอาแพไปลงไว้เต็มเลยเด้พี่น้อง สิได้ลงป่ามื้อวันอาทิตย์นี่จ้า ไปเอามาเพิ่นเลยเลื่อนมื้อจ้าพี่น้องเลื่อนบ่มีกำหนดเลยจ้า เพิ่นว่าป่ามันสิวางไข่แล้วเพิ่นเลยบ่ให้ลงเลยจ้าพี่น้อง เพิ่นมาเอาขึ้นหลายแล้วตัวนี้แม่นบ่
แม่
คือบ่มีแผล
พุ่นมองพุ่น แม่นเหลือตั้งแต่เฮาก็ได้บ่
จังว่า สิฮอดแล้วจ้าพี่น้อง
รู้ยังหลายอยู่
เอ้ย ยังหลายอยู่ก็บ่หลายปานใดเนาะปกติมันสิเต็มหนองเลยนะ เขาเจ้าเริ่มมาเอาหลายแล้วจ้าพี่น้องเริ่มมาเอาแพขึ้นหลายแล้วจ้า
เพราะว่าลงมื้ออื่นนี่เด้
เพราะว่ากำหนดสิลงมื้อวันอาทิตย์จ้ะพี่น้องวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่เท่าไหร่น้องอาทิตย์ที่16เนาะสิลงวันอาทิตย์ที่16พี่น้อง ฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง น้องนี่จ้ะ ใจละของเฮานั่นติ สิพาลงไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง เปิดกระจกไว้อีแมมอยู่นี่ลูก เบิ่งมาแมมอยู่นี่ก่อนถ่ายแม่อยู่นี่ก่อน ฮอดแล้วจ้าพี่น้อง
มาลอยมาพี่มาเอาขึ้นไปก้อนจ้ะ
นี่จ้าพี่น้อง พาพี่พาน้องมารับชมเนาะจ้ะ
เออพวกสุขาดิม
กูก็สุกขา
นี่จ้าพี่น้องลูกชายกำลังลงไปเอาแพจ้ะ สาวอีสานเซตกล้องไม่พี่น้องวันหนึ่งมันมัวจ้ะ
โอ้ที่พี่แก่ ลาอยู่นี่ลาอยู่นี่
อยู่เป็นหมู่เพิ่นเนี่ย
เหยียบลงตมจ้ะ
ปกติแพเต็มแล้วเด้จ้านี่พี่น้อง เต็มหนองเลยจ้าบ่มีหม่องไว้เลยล่ะจ้าแพ
มุดลงไปเลยมุดลงไปดึงออกเอา
บ่มีหม่องไว้เลยจ้านี่ปกติ เพราะว่า เพิ่นประชุมตั้งแต่วันจันทร์แล้วพี่น้องว่าสิลงป่า คนก็เลยเอาแพมาลงไว้พี่น้องเต็มหนองเลยจ้าบ่มีหม่องไว้เลยล่ะแพ บัดที่นี่มาประกาศยกเลิกพี่น้อง
มันลงรอบหน้าวางแผนไหม
ยกเลิกว่าบ่ลงให้บ่ลงว่าป่ากำลังวางไข่จ้ะ ก็เลยเข้าเจ้าเลยมาเอาแพหนีจ้าพี่น้อง คนเริ่มมาเอาแพหนีหมดแล้วจ้าพี่น้อง
โอ้ยตัวหน่อยมันเข้าแห้งเถอะ
พี่น้อง ลูกชายกำลังไปเอาหมาจ้ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่น้องเอ้ยแพ้นี่เก็บบัตร500ได้จ้ะค่าแพ้นี่ผู้ใดมีแพ้มาลงก็คือเก็บ500ยืนฟัง300จ้ะ ว่าสิได้มาลงอาทิตย์นี้ว่าสิมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้อง
ถอดได้ปะ
ว่าสิมาถ่ายคลิปลงป่าให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ เพิ่นเลยยกเลิกกะทันหันพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายซ้ำจ้ะ
มาเขาที่กัดเนี่ย
เลยมาถ่ายตอนเอาแพ้ขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง
ใส่แพ้นั้นตัวไว้ใส่เนี่ย
มาถ่ายตอนเอาแพ้ขึ้นให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ บ่ได้ถ่ายตอนลงป่าพี่น้องว่าสิถ่ายลงป่าให้เบิ่งบ่ได้ถ่ายพระเจ้ายกเลิก
เนี่ย
ก็เลยได้มาถ่ายตอนเอาแพ้ขึ้นนี่ละจ้ะพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
ว้ายว้าย เฮ็ดยากยังเดือดทุนอ่ะ
บ่
พี่น้อง ว่างเปล่าเลยจ้ะ พระเจ้ามาเอาขึ้นเมิดแล้วแพ้
ว่าน่าจะเอามาเก้าดิเตี้ย
ยกเลิกกระทันหันแม่พี่น้อง
คือมึงเอาขึ้นได้ไปน่ะ
สาวอีสานละเงือดหลายว่าสิมาไทย ลงป่าให้พี่ให้น้องเบิ่ง เลยบ่ได้ทายจ้ะ เจ้ายกเลิกแล้ว มาผู้เดียวตีเดี๋ยวนี้ ว่าแม่นมากับงาม
ตาบอลดีเนาะ
สิเอามาจั่งใดบัดนี้
ตักไว้
แม่นบ่ พี่น้อง
ฮะ เออเดี๋ยวเครื่อง
<laughs> ไอ้ปลาไข่แล้วก่อนเตี่ย ปลาวางไข่แล้วเพิ่นก็ปล่อยแต่มัน <laughs>
โอ้ก็ตื่นนี่
พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้
อย่าไป ต้องไปมามี
มีหมาตัวนึงได้อยู่หันกัก เนี่ยพี่ นี่จ้ะบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เลิกงานแล้วพี่น้องเพิ่งเลิกงานจ้ะวันเสาร์มื้อนี้เลิกงานวันเสาร์5 โมงกะพากันเอารถมาเอาแพเลยจ้ะ นี่จ้ะ เอารถโรงงานมาเอาแพพี่น้อง รถโรงงาน มาเอาแพจ้ะ <laughs> เอาลูกซ้ายหลามาพร้อม ลูกซ้ายหลามาพร้อมจ้ะพี่น้อง บรรยากาศรอบหนองจ้าพี่น้อง ลูกซ้ายกำลังเอาแพมาจ้ะกำลังเสียแพขึ้นมาจ้ะพี่น้อง ยกเลิกกระทันหันบ่ได้ลงเลยพี่น้องเลย ปลาก็เป็นตะไลอยู่จ้ะ ปกติแล้วปลาหนองนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นลงตั้งแต่3-4 ปีที่แล้วเพิ่นจ้ะ น้องนี่เพิ่นเลยว่าสิมาลงใหม่อีกก็เลยเพิ่นเลยยกเลิกจ้ะ อยู่หันละลูกอยู่หันละบ่ต้องห้อง
เดี๋ยวไอ้
เพิ่นอยากลงรถจ้ะพี่น้องเพิ่นอยากลงรถมา ย่านหมาตัวอื่นกัดจ้ะเลยบ่กล้าเอาลงหอดฟังแล้วจ้ะพี่น้อง แต่หอดฟังแล้วเย็นดีบ่
ยืน
ต่างเล่นน้ำ
ปวดเท้าแล้ว ไอ้การเลื่อนรถไป
ของสร้างวีสองแพ้พุ่นเด้ของสร้าง
มันที่มาจอดพุ่นขอยามาจอดได้น้ำพุ่นเดินเนี่ยกันครับ
เอาจอดไว้หันละจะเอาไปใส่
โอ้โหปีเดียว
ฮะ
ยกออกไปพูดอีกทีเลย
บัวบอกว่าเนี่ยก็เดินหน้า
ปากกันเอาไปจริงแล้วต้องเอาไปน้ำนกปีหน้าเอาเดือนหน้ามาลงก็
เออ ผูกไว้นี่ติกัก ว่างสั้นละ เพิ่นว่าอีกเดือนครึ่งพะนะพี่น้อง
ตัวไหน
อีกเดือนครึ่งจังสิลงมึงบอกกันนั่นมัน <laughs>
ได้ละ
นี่มันหามังคี
สองก้อนนี่
ก็เจ้ามาเอาพี่น้องมึงเนี่ยคนมาเอาแพ้ขึ้นจ้ะ
ก้อนละก้อนอะไรวะ จมเบิดสุคนเนาะคนเนาะ
อยู่นั่นล่ะครับ
ไปสักอย่าง
อยู่หันละอยู่หันละเดี๋ยวแม่พากลับแล้วนี่เอาแพ้ขึ้นแล้วนี่
ยกว่า ปิ้นต้องท้องมันขึ้นดิม ตั้งหน่วย
นี่ปิ้นได้ ดึงขึ้นมานี่ก่อน
เอาแพ้ขึ้นแล้วจ้าพี่น้อง นี่ละพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ามาเอาอันแพ้ขึ้นจ้า บ่ได้ลงป่ากันมาเอาแพ้ขึ้นจ้าพี่น้องว่าสิมาถ่ายคลิปลงป่าให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้ถ่ายเลยจ้า พระเจ้ายกเลิกกะทันหันเนาะจ้าพี่น้อง
เอาดึงสอง ไปเดินหารถ
นี่
นะจ้าพี่น้อง
ไว้
นักหลังเลยไป กูได้ตก ไป
นะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแพ้ขึ้นรถแล้วจ้าบัดนี้พี่น้อง แพ้ขึ้นรถ สำหรับคลิปนี้สาวอีสานก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละจ้า นี่เอาแพ้ขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้องก็สิเอาแพ้ขึ้นรถจ้าบัดนี้
เกี่ยวกันขึ้นมา
นี่จ้า ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่เนาะจ้าว่าสิถ่ายคลิปลงป่าให้เบิ่งก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยเลยมาถ่ายเอาแพ้ขึ้นให้เบิ่งจ้า
เอาลงไปพี่ขึ้นมาได้พร้อมกันมา ฮะ
ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอีสานในเด้อโดนโดนสาวอีสานก็จังได้ลงคลิปพี่น้องบ่ใครมีคลิปลงจ้า เป็นกำลังใจอย่าป่าอย่าถิ่มอย่าลืมกันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สิเอาไว้ซ้ำนี่จ้าพี่น้อง
ไว้
สวัสดีจ้า